อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปสำรวจร้านเอเชียกันนะคะทุกคน ไปดูว่ามีอะไรให้เราซื้อบ้าง แต่คงซื้อไม่เยอะหรอกนะคะ จะเอาเฉพาะที่เน้นๆหลักๆ ไปดูกันนะคะว่ามีของเยอะไหมหรือว่าไม่ค่อยมีของ เพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงล็อกดาวน์นะคะทุกคน ไปกันเลยนะคะทุกคน แล้วก็ระหว่างที่เราจะเดินทางไปก็จินาจะให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูระหว่างทางด้วยนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะช่วงนี้ทางการเขากำหนดให้เราใส่แมสแบบนี้กันเลยนะคะ แมสแบบผ้าเนี่ยตอนนี้เขาจะไม่ให้ใส่แล้วนะคะ แมสแบบนี้เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ FFP2 นะคะ จินาซื้อมาจากร้านขายยาค่ะ ราคามันก็จะแพงกว่าปกตินิดนึงนะคะ แต่ว่าโชคดีที่ได้อีกที่หนึ่งก็คือจากร้านค้าทั่วไป ราคาต่างกันเป็น 5 เท่าเลยนะคะทุกคน และที่สำคัญเวลาใส่แมสแบบนี้ คือจะยากหน่อยนะคะ จินาจะต้องผูกเชือกไว้เพื่อที่จะคล้องคอได้สะดวกนะคะ เพราะว่าไอ้ที่จะคล้องหูเหมือนคนอื่นเขาคือคล้องยากนะคะ เพราะว่าหูอยู่ข้างในผ้าคลุมด้วยนะคะ ก็เลยจะต้องเอาเชือกผูกไว้ด้วยความที่ว่าเร่งรีบนะคะ ทุกคน จินาก็เลยไม่ทันที่จะถัก ปกติแล้วจินาจะถักกับโครเชต์ค่ะทุกคน แล้วก็เอามาผูกด้านหลังไว้โดยใช้กระดุมมาเป็นที่ยืดอีกที่หนึ่งนะคะ เอาเป็นว่าใช้แบบนี้ไปก่อนนะคะ เอาแบบใช้แบบง่ายๆนะคะ เนี่ยขนาดระหว่างทางที่จะไปร้านเอเชียก็ยังมีกระจุกกระจิกนู่นนี่นั่นมาพูดให้เพื่อนๆได้ฟังกันเยอะมากเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมทางเดินไปพร้อมๆกับจีนาไปพลางๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าไปดูบรรยากาศรอบๆด้านข้างกันดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคน ดูต้นไม้ข้างทางนะคะทุกคน แห้งมากเหลือแต่กิ่งก้านนะคะ ใกล้ถึงที่หมายแล้วนะคะ เลี้ยวขวาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะจ๊ะ เรามาถึงแล้วนะคะทุกคน มีรถเต็มเลยนะคะ มีคนซื้อของเยอะอยู่อีกนะคะทุกคน ตอนนี้ 16:30นะคะ เมื่อกี้ หัวหน้าโทรมาบอกว่า อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์หยุดค่ะ ว้าว โชคดีจัง แต่ว่าสัปดาห์หน้าจะต้องทำงานเต็มทั้งสัปดาห์เลยนะคะ จากที่ว่าทำงานแค่ครึ่งสัปดาห์ จ้าไปซื้อของไปสำรวจของกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง จะต้องใส่หน้ากากอนามัยแบบนี้แล้วนะคะ สรุปว่า หัวหน้าของจีนาก็ครอบครัวเขาก็ ติดนะคะ แล้วก็เพื่อนร่วมงานอีกหลายคนเหมือนกันนะคะ ติด จะต้องระวังให้ดีนะคะทุกคน จ้าไปซื้อของกันต่อเลยนะคะ ใส่หน้ากากอนามัยแบบนี้นะหายใจไม่ออกเลยนะคะ นี่คือราคาทุเรียนนะคะทุกคน นะ ทุเรียนก็มีนะแต่ว่าทุเรียนแช่แข็ง ได้ของมาเยอะเหมือนกันนะคะ ค่ะออกมาแล้วนะคะ คนเยอะมากเลยนะคะ แน่นร้านเลยนะคะทุกคน แบบว่าจริงๆแล้วเขาจะนับจำนวนคนจาก รถเข็นนะคะ แต่ว่าบางคนไปสองคนก็ ใช้รถเข็นคันเดียว ก็เลยกลายเป็นว่า คนเยอะนะคะ ก็ถอดหน้ากากอนามัยแล้วนะคะ ไม่ทันที่จะถ่ายรูปเยอะนะคะ ประมาณว่า คือแบบด้วยความที่ว่าทุกคนเร่งรีบด้วยนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าถ่ายได้นิดเดียวนะคะ ถ่ายได้พอประมาณ ก็ได้ของมาหลายอย่างเลยเหมือนกันนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ จะไปบ้าน จะไปบ้านใครเอ่ย ไปชมกันนะคะทุกคน มองไม่ชัดนะคะ ข้างหน้าคือโบสถ์นะคะทุกคน จะมีหอนาฬิกาอยู่ด้วยนะคะ
คลิปนี้จินาก็ขอลาเพื่อนๆทุกคนกันเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมและเป็นกำลังใจให้กันเสมอมา และจินาก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเช่นกันเหมือนเดิมค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีชัย บ๊ายบายค่ะ